พวกตาบอดเฉินได้ไก่นู่ฉิงมาอย่างง่ายดายก็รีบเดินทางออกจากหมู่บ้านจินเฟิงกลับไปที่โรงเก็บศพบนเหลาสงหลิงทันที เวลานี้อาการบาดเจ็บของหลวนเหล่าไวดีขึ้นเจ็ดแปดส่วนแล้ว เขาถลึงตาข้างเดียวพลางสาบานว่าจะขุดภูเขาผิงซานลากศพในสุสานหยวนออกมากระทืบระบายความแค้นให้จงได้ ไม่ว่าจะเป็นราชาศพราชินีศพอะไรก็ตาม หลายวันต่อมาตาบอดเฉินเลือกวันธงชัยจากปฏิทินตั้งแท่นพิธีในโรงเก็บศพ ก่อนที่พวกโจรจะเข้าไปขุดสุสานในภูเขาผิงซานเป็นครั้งที่สามก็ควรกราบไหว้บูชาเทพยดาเสียก่อน เนื่องจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆเพราะเป็นการร่วมมือระหว่างย้ายภูเขากับปลดทิวเขา ไม่ได้ลงมือแค่ฝ่ายเดียว ดังนั้นจำเป็นต้องกล่าวคำสัตย์สาบานต่อหน้าเทพยดา หนึ่ง เพื่อให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สอง เพื่อผูกใจคนไม่ให้มีใครเห็นแก่เงินทอง จะลืมอย่างอื่นหรือแอบทรยศหักหลัง จากนั้นก็ให้คนจัดการตั้งกระถางธูปตรงกลางลานโลงเก็บศพอันทรุดโทรม อันที่จริงแล้วมันเป็นกระถางธูปที่ใช้จุดธูปเซ่นไหว้ศพในโลงเก็บศพนั่นเอง นอกจากนี้ยังตั้งหัวสัตว์สามชนิดได้แก่ หมูวัวและแพะเอาไว้บนโต๊ะตรงหน้าภาพวาดของสองอาจารย์ปู่อย่างซีชูป้าหวังและอูจือซี ส่วนด้านบนเป็นตำแหน่งของกวนตี้ กลุ่มโจรภูเขาคุกเข่าโขกศีรษะตรงหน้ารูปวาดของอาจารย์ปู่ก่อนดื่มเลือดสาบาน เนื่องจากไม่ได้กราบไหว้เป็นพี่น้องกัน ดังนั้นการดื่มสุราเลือดครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องกรีดเลือดจากนิ้วกลางแต่ใช้เลือดไก่แทนได้ ส่วนเรื่องดื่มเลือดยกให้คนทำพิธีจัดการ หลายวันมานี้พวกเรารวบรวมไก่เป็นๆมาเยอะมากจึงเลือกสุ่มๆมาสักตัว จากนั้นคนทำพิธีต้องถือไก่ตัวผู้แล้วขับร้องบทกวีชมเชยว่าไก่ตัวนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้และเพราะอะไรทำไมต้องฆ่า บทกวีที่ขับร้องชมเชยเวลาฆ่าไก่ปล่อยเลือดเรียกว่าบทกวีสังหารไก่ เมื่อดวงอาทิตย์ตกลับเหลี่ยมเขาขุนศึกที่ทอดตัวเรียงรายก็ตกอยู่ในความมืดขมุกขมัว พอกลุ่มโจรเห็นว่าพลบค่ำแล้วก็จุดคบเพลิงรอบด้านจนตัวลานสว่างโร่ เสียงของคนทำพิธีเอื้อนเอ่ยจากนั้นพวกโจรยกชามขึ้นเล่าขึ้นกล่าวคำสาบานหนีไม่พ้นคำพูดทำนองร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังตัดทอง สุดท้ายสาปแช่งว่าคนที่ทรยศผิดคำสัญญา ฟ้าดินภูผีเทพยดาไม่มีวันให้อภัย ฟ้าเห็นฟ้าลงทัณฑ์ดินเห็นดินพิฆาต พวกโจรสับหัวไก่เผากระดาษเซ่นไหว้และทำสัญญากันว่าถ้าขุดเจอยาอายุวัฒนะหรือมุกลาตรีเป็นของนักบวชย้ายภูเขา ส่วนสมบัติฝังร่วมที่เหลืออย่างเครื่องหมิงหรือเพชรนินจินดาจะเป็นของโจรปลดทิวเขา จากนั้นก็จุดโคมคบเพลิงน้ำมันสนแล้วออกเดินทางจากโรงเก็บศพ บุกเข้าภูเขาผิงซานโดยอาศัยแสงจันทร์นำทาง ถึงแม้จะเดินคดเคี้ยวไปตามถนนบนเขา แต่ทหารทุกคนก็มีสีหน้าฮึกเหิม ไม่ได้หวาดเกรงอันตรายที่เคยพบเจอมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน นักบวชย้ายภูเขาเจอกูเซาพาเหล่าหยางเหรินกับฮาวาหลิง เดินปะปนอยู่กับกลุ่มโจรปลดทิวเขา เจอกูเซาเอาไก่นูฉิงใส่ตะกร้าแบกหลังของตัวเอง แล้วแอบพกปืนเมาเซอร์ติดตัว เหล่าหยางเหรินศิษย์น้องของเขามีรูปร่างโดดเด่นไม่เหมือนใคร แค่เห็นก็รู้ว่าเป็นชาวต่างชาติที่มาจากซืออี้ เพิ่งจะอายุยี่สิบต้นๆ แต่มีหนวดเครารกครึ้มทั้งใบหน้า อีกทั้งมีร่างกายแข็งแรงกำยำ จึงดูเหมือนเป็นชายวัยกลางคนอายุสี่สิบกว่า คนผู้นี้ใจคอกว้างขวางไม่ชอบพูดสัมบัติสำนวน ไม่ว่าศิษย์พี่เจอกูเซาจะพูดอะไร เขาก็ทำเช่นนั้น หน้าตาของฮวาหลิงคล้ายเจอกูเซา นอกจากตาลึกจมูกเหี่ยวที่ดูไม่เหมือนใครแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับชาวฮั่นทั่วไป สะพายตะกร้าสมุนไพรติดตัว นักบวชย้ายภูเขาที่สามารถออกมาจากขุดสุสานในตอนนี้เหลือแค่สามคนนี้เท่านั้น การบุกภูเขาพิงซานครั้งนี้พวกเขาสามคนยังพกเกราะกรงเล็บย้ายภูเขาติดตัวมาด้วย ของสิ่งนี้เป็นความลับของนักบวชย้ายภูเขา ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขาใช้มันด้วยตาตัวเองมาก่อน กระทั่งตาบอดเฉินยังไม่รู้รายละเอียดของมัน ตาบอดเฉินวางแผนว่าจะพาคนลงไปทางหน้าผา โดยปล่อยไก่เป็นลงไปก่อนเพื่อให้พวกมันกัดกินแมลงพิษที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเหวให้หมด จากนั้นใช้ดินระเบิดเบิกทางไปจนถึงตำหนักหลัก หรือไม่ก็เลือกจุดที่เปราะบางที่สุดของสันเขา และระเบิดภูเขาหินขุดลงไปให้ถึงวังใต้ดิน นี่เป็นวิธีที่จอมพลังปลดทิวเขานิยมใช้ ถึงแม้วิธีนี้จะใช้ได้ผลแต่ต้องสิ้นเปลืองเวลาและพละกำลังอย่างมาก เจอกูเซามองสำรวจภูเขาผิงซานอยู่ครู่หนึ่ง ภูเขาแห่งนี้มีลักษณะแปลกประหลาด ตัวภูเขาเอียงลาดเหมือนจะล้มมิล้มแหล่ รอยแยกขนาดใหญ่เหมือนจะตัดภูเขาให้ขาดเป็นสองซีก นอกจากนี้ ตัวภูเขายังมีลักษณะเหมือนขวดแจกันยักษ์ เกรงว่าอาจจะเป็นแจกันวิเศษบรรจุยาอายุวัฒนะของสวงสวรรค์ร่วงลงมาบนโลกมนุษย์จริงๆ ไม่เช่นนั้นมีหรือจะอัศจรรย์ถึงเพียงนี้ เขามองอยู่พักใหญ่จู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้าบนเขาลงไปไม่ได้ ทำไมไม่เข้าไปข้างใต้เขาล่ะ ตัวภูเขาพิงซานเอียงลงไปทำมุมกับพื้นตรงกลางมีไม้เถาห้อยระยางงอกงาม สายน้ำไหลริน มุมที่เกิดจากการล้มเอียงของภูเขาค่อนข้างแคบแสงอาทิตย์ถูกเมฆหมอกบดบังทำให้บริเวณก้นภูเขาดูเหมือนอยู่ในเวลากลางคืน ทุกคนปรึกษาหารือกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจให้ย้ายภูเขาปลดทิวเขาแยกออกเป็นสองกลุ่มตาบอดเชิญกับโลลาไวพาทหารช่างไปฝังระเบิดบนสันเขาเพื่อระเบิดหินขุดช่องโจร ส่วนเจ้าคู่เศร้าพานักบวชย้ายภูเขากับโจรปลดทิวเขาไปค้นหาทางเข้าจากก้นเขา การบุกเข้ามาครั้งนี้มีกำลังคนเพียงพออีกทั้งลงมือพร้อมกันสองทางไม่ว่าทางไหนทำสำเร็จสมบัติพัสถานในสุสานโบราณย่อมต้องมาอยู่ในกำมือ ไก่จำนวนมากที่ซื้อมายกให้ตาบอดเฉินใช้ทั้งหมด ไก่ตัวผู้เหล่านี้สามารถกำจัดแมลงพิษในสุสานเสียงไก่ขันก้องภูเขาพัดพาหมอกในหุบเหวเจือจางไปเกือบหมด ราวกับว่าตะขาบน้อยใหญ่รับรู้ได้ว่าดาวพิฆาตตัวเองเข้ามาแล้วในเขาจึงแอบหลบซ่อนตัวในหลืบเขา ไม่กล้าพ่นพิษออกมาอีกตาบอดเฉินกับพรรคพวกรีบสกัดเจาะหินเป็นช่องเพื่อวางระเบิด ส่วนไก่นู่ชิงที่มีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นเจอกูเซาสะพายตะกร้าบรรจุมันติดตัวไปด้วยหลังจากเดินเข้าไปหลายร้อยก้าวก็เห็นบึงน้ำที่เกิดจากการสั่งสมของน้ำฝนอยู่ข้างหน้าเนื่องจากถูกน้ำเย็นเยียบกัดเซาะมานานทำให้พื้นเว้าเป็นแอ่งรองรับน้ำลึกมากผิวน้ำเต็มไปด้วยจอกแหนนที่น้ำหยดลงมากระทบจนแตกกระจายเป็นหย่อมๆและมีไม้เถายาวๆระผิวน้ำเจอกุเซาเห็นก้นเขามีทัศนียภาพผิดแผกจากที่อื่นก็ยิ่งมั่นใจในการวิเคราะห์ของตัวเอง แต่สถานที่แห่งนี้มืดครึ้มและปิดกั้นตัวจากโลกภายนอก ระดับน้ำสั่งสมจนมีความลึกมากคิดจะเดินต่อเข้าไปข้างในคงต้องปีนป่ายเถาวัลย์ข้ามไป วิธีเช่นนั้นเจ้ากุเซาทำได้แต่คนอื่นๆไม่แน่ว่าจะทำได้หรือว่าจะว่ายน้ำข้ามบึงเย็นเยียบเสียกระดูกไป พอคิดถึงตรงนี้ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย หงกูเหนียงเข้าใจความคิดของเขาจึงสั่งให้ลูกน้องต่อบันไดตะขาบไต่เขาเป็นแพ ปล้องไม้ไผ่กลวงกลางจึงมีแรงพยุงตัวในน้ำสูงสามารถใช้ถ่อข้ามบึงน้ำแทนแพ เจอกูเซาพยักหน้าชื่นชมแล้วก้าวขึ้นไปบนแพไม้ที่เกิดจากการต่อบันไดไม้ไผ่ จากนั้นชูโคมองสำรวจทิศทาง แล้วสั่งให้ทุกคนถอดตรงไปข้างหน้าแพสามลำลอยตรงเข้าไปในตรงกลางบึง หลังจากเดินทางบนน้ำได้ครึ่งทางฮงกูเหนียงก็ได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างเลื้อยอยู่ในความมืดดังมาจากด้านหน้าแพ ถึงแม้เธอจะมีสายตาดีเกินคนแต่ก็ไม่ใช่ตากลางคืนที่เป็นความสามารถพิเศษติดตัวมาแต่กำเนิดอย่างตาบอดเฉินจึงมองเห็นไม่ชัด เจ้ากูเศร้ารู้ตัวอยู่ก่อนแล้วพอเขาเงี่ยหูฟังเสียงก็รู้ได้ทันทีแพไม้ไผ่ลอยตรงเข้าไปข้างหน้ามากเท่าไหร่เสียงความเคลื่อนไหวก็ยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้นฟังดูเหมือนเป็นฝูงหนูกำลังกัดกันเอง เสียงดังอื้ออึงจนฟังไม่ออกว่ามันมีจำนวนมากแค่ไหน ความคิดหนึ่งพุ่งวาบเข้ามาในหัวรีบตะโกนบอกหมอบต่ำพลางกดตัววาหลิงที่อยู่ข้างกายให้หมอบฟุบลงไปบนแพไม้ไผ่ พวกหงกูเหนียงได้ยินดังนั้นก็ชะงักก่อนหมอบตาม จากนั้นได้ยินเสียงดังพึบพับสนั่นหวั่นไหว ฝูงค้างคาวจำนวนนับไม่ถ้วนบินเฉียดผ่านหัวไปเหมือนพายุทอร์นาโดสีดำ เนื่องจากว่ามันมีจำนวนมากเกินไป อีกทั้งบินออกไปด้วยความตกใจ จึงมีบางส่วนชนกันเองหรือไม่ก็บินชนผนังหินกับเถาวัลย์เหนือหัวจนร่วงตกน้ำ เสียงแผดร้องเซ็งแซ่ดังสะเทือนก้องไปมาไม่หยุด โจรปลดทิวเขาคนหนึ่งบนแพไม้ไผ่ มีปฏิกิริยาเชื่องช้าเกินไป จึงโดนค้างคาวกลุ่มรุม ค้างคาวไม่ได้คิดทำร้ายคนแต่เนื่องจากกำลังบินหนีด้วยความตกใจ พอพุ่งชนอะไรเข้าก็อ้าปากกัดทันทีตามสัญชาตญาณ กรงเล็บคมกริบกรีดลงมาทีหนึ่งก็เฉือนเนื้อแหว่งไปชิ้นใหญ่ เจ้าคนนั้นดิ้นรนป้องกันตัวไม่ทันเนื้อตัวโดนกัดแหว่งเหลือแค่กระดูกติดเนื้อเปื้อนเลือดพัดร่วงลงไปในน้ำเสียงแผดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนตายของเขาดังก้องสะท้อนไปทั่ว พวกโจรเพิ่งเข้ามาในเขาก็สูญเสียพี่น้องไปคนหนึ่งจึงอดวิตกกังวลไม่ได้คิดว่าคงเป็นลางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีที่ฝูงค้างคาวมาไวไปไวนอกจากนี้ยังใกล้บรรลุถึงอีกฝั่งของบึงน้ำภูเขาพิงซานปักจมลงไปใต้พื้นดินตรงตำแหน่งนี้ด้านล่างเต็มไปด้วยหินและเกะระกะตรงจุดที่แคบที่สุดฝ่าเข้าไปไม่ได้เพราะแค่ยืนตัวตรงเงยหน้าขึ้นก็ชนเพดานหินเย็นเฉียบ ทุกคนก้าวลงจากแพตามเจอกู้เศร้าจู่ๆได้ยินเสียงดื่มน้ำดังแว่วมาจากข้างหน้าในใจรู้สึกสงสัยจึงยกโคมไฟขึ้นส่องดูซ้ายขวาก่อนร้องอุทาน ท่ามกลางแสงตะเกียงสลัวลางมีเนินดินสิบกว่าลูกเรียงรายเต็มไปหมด ที่แท้ก็เป็นหลุมฝังศพส่วนใหญ่โดนน้ำหยดใส่ชะล้างดินโคลนออกไปเผยให้เห็นโลงศพที่อยู่ในหลุมในจำนวนนั้นมีโลงไม้ใบหนึ่งดูเด่นสะดุดตา บนโลงมีเลือดเหม็นๆซึมออกมากองใหญ่ลูกแมวตัวหนึ่งกำลังหมอบอยู่บนฝาโลงพลางแลบลิ้นเลียเลือดดำกองนั้นอย่างหิวกระหาย แมวตัวนั้นดูท่าทางหิวกระหายเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเลียเลือดโดยไม่รับรู้ว่ามีคนนอกบุกเข้ามากลุ่มใหญ่ ก่อนหน้านี้ไม่นานเจ้ากูซาวกับนักบวชย้ายภูเขาอีกสองคนเพิ่งกำจัดไปเหล่าไทๆที่ใช้วิชารัศมีแสงบริเวณรอบๆภูเขาผิงซานค่อนข้างเย็นชื้นจึงไม่ค่อยพบเห็นแมวดาวสักเท่าไหร่ คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอที่ก้นภูเขาแห่งนี้ ดูจากสีขนและลักษณะอันชั่วร้ายของมันก็รู้ว่าต้องเป็นลูกหลานของแมวดาวแก่ตัวนั้นอย่างแน่นอน เรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องให้เจอกู้เศร้าลงมือเหล่าหยางเหรินศิษย์น้องสีผมหยิกก็ชิงลงมือก่อน เขาใช้มือที่ใหญ่เหมือนคีมเหล็กคว้าแมวดาวตัวนั้นแล้วเดินเข้าไปหาศิษย์พี่เพื่อรอคอยคำสั่ง แมวดาวตัวนั้นทำท่าเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันมุมปากยังมีคราบเลือดสีดำที่ซึมออกมาจากโลงศพ ดูเหมือนว่ามันล่วงรู้ถึงจิตใจคน ทราบดีว่าหายนะกำลังจะมาถึงตัว รับรู้ได้ถึงกลิ่นอายสังหารจากตัวโจรปลดทิวเขาและย้ายภูเขา จึงทำตัวแข็งเกร็งและปัสสาวะเรี่ยราด หงกูเหนียงที่ยืนอยู่ด้านข้างมองดูด้วยความประหลาดใจ เธอออกจากสำนักเดิมกลางคันและมาเข้าร่วมกับฉางเซิงซาน จึงไม่ค่อยรู้เรื่องการขุดสุสานมากนัก พอตอนนี้พอเห็นโลงไม้กับหลุมฝังศพระเกะระกะอยู่ใต้ภูเขา อีกทั้งมีแมวดาวตัวหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่าง จึงรู้สึกงุนงงเอ่ยถามออกไปอย่างอดใจไม่อยู่ เจอกูเซาไม่ได้ตอบคำถามเธอเพียงโบกมือให้กลุ่มโจรที่อยู่ด้านหลังเดินตามเข้าไปหาเนินดินเหล่านั้น นี่คือตำแหน่งที่ภูเขาผิงซานจมลึกลงไปในพื้นดิน เวลาที่อยู่ข้างในนี้ยืดตัวตรงไม่ได้ ทุกคนทำได้เพียงก้มตัวอองงอเอวถือโคมไฟ มุดเข้าไปในที่แคบนั่นโลงไม้เปลือยที่มีเลือดไหลซึมตั้งอยู่ตรงหน้า พวกโจรได้กลิ่นเหม็นโชยมาก็รีบใช้ผ้าแพรสีดำปิดจมูก คาดเดากันว่าในโลงน่าจะมีศพเน่าเปื่อย แต่เจ้ากูซาวคิดว่าโลงศพที่ไม่ได้ทาสีใบนี้ ดูไม่เหมือนโลงศพทั่วไป เขาใช้นิ้วเคาะโลงสองทีได้ยินเสียงดังกังวานดี ไม้ที่ใช้โลงทำโลงมีคุณภาพดีเยี่ยม แต่ไม่ใช่โลงไม้หายาก นอกจากนี้ตรงขอบฝาโลงก็มีเลื่อนเปื้อนเป็นแถบ ดมกลิ่นดูแล้วเหมือนกลิ่นคาวของปลาตายที่โดนเอาไปตากแดด พวกโจรใช้ขวานงัดรอยแตกให้ขยายกว้างจนปลดฝาโลงไม้ทั้งหมดสำเร็จ เมื่อยกโคมไฟส่องดูก็พบว่าในโลงไม่มีศพ มีต่อยโรจีนหรือเห็ดเนื้อกลุ่มหนึ่งที่หลั่งของเหลวสีดำออกมาไม่หยุด ทั้งสีทั้งกลิ่นเหมือนซากศพไม่มีผิด เจอกูเซาเห็นดังนั้นก็ตระหนักได้ทันที รีบสั่งคนให้จุดคบไฟเผาโรจิน พวกนั้นทิ้งทันที ที่แท้โลงศพเปลือยใบนั้นก็ไม่ใช่โลงที่เอาไว้บรรจุศพคนตาย แต่เป็นหีบไม้ที่เอาไว้เก็บรักษาโลจินนั่นเอง เจอกูเซาหันไปมองแมวดาวที่เหล่ายางเหรินจับตัวไว้พลางสบถด่า เดรัจฉานตัวนี้ก็เหมือนคนที่คิดเพ้อฝันอยากจะเป็นเซียนพวกนั้น ตั้งใจกินหญ้าเพื่อให้เป็นอมตะไม่มีวันตาย คนโบราณหลอมยาไม่สำเร็จ วัตถุดิบที่เหลืออยู่กลับช่วยส่งเสริมพวกมันแทน ถ้าปล่อยไปแบบนี้จะช้าหรือเร็วต้องกลายเป็นต้นเหตุของความหายนะอย่างแน่นอน ฮงกูเหนียงได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงป้ายหินโบราณมาจากตาบอดเฉิน จึงเอ่ยถามเจ้ากูเซาอย่างวิตกกังวล ในเมื่อเป็นเช่นนี้จะให้พี่น้องทั้งหลายลงมือฆ่าแมวดาวตัวนี้เลยดีไหม เจ้ากูเซาได้ยินหงกูเหนียงเอ่ยถามว่าจะให้ฆ่าแมวดาวตัวนั้นหรือไม่ก็ส่ายหน้าตอบกลับไป เก็บเอาไว้ก่อน อีกสักครู่อาจมีประโยชน์ใช้สอย พวกโจรไม่รู้ว่าเจอกูเซาจะเอาแมวดาวตัวนั้นไปทำอะไร แต่ไม่กล้าถามให้มากความจึงทำทำตามคำสั่งของเขา ก่อนอื่นขุดเห็ดเนื้อในหีบไม้ออกมาเผา จากนั้นเอาคบเพลิงจุดไฟแล้วดับตะเกียงชั่วคราว แยกย้ายก่อนค้นหาจุดที่พอจะขุดช่องโจร เจอกูเซาเอามุกตะขาบถูจมูกแมวดาวหลายครั้ง แมวดาวตัวนั้นชักกระตุกขึ้นมา ดวงตาทั้งคู่เหลือกขาวเลือดไหลออกจากจมูก เจอกูเซาหิ้วตัวแมวดาวปล่อยให้เลือดของมันไหลหยดลงไป ตรงบริเวณที่เป็นหลืบเขา ฮวาหลิงถือคบเพลิงช่วยส่องแสงสว่างพลางตรวจดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากที่เลือดหยดลงไปบนดินหินอย่างละเอียดสุดท้ายก็เห็นเลือดหยดลงไปบนดินแข็งๆแต่ไม่ยอมซึมลงดินหรือไหลไปที่อื่นทันทีกลับกลิ้งกลอกอยู่บนชั้นดินชั่วครู่ก่อนซึมหายลงไปใต้ดิน ดูท่าชั้นดินตรงนี้คงเชื่อมต่อกับไอยินในภูเขาพิงซานจะเกิดอาการผลักไสเลือดสดๆที่ร้อนระอุแต่ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดขึ้นแค่ชั่วเวลาสั้นๆเท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนมีประสบการณ์สูงคงดูไม่ออก จุดนี้อยู่ห่างจากเนินดินที่ฝังโรจีนค่อนข้างไกล เจ้ากูเซาได้ข้อสรุปแล้วก็พยักหน้า ตรงนี้แหละเปิดช่องโจรตรงเข้าไปถึงวังใต้ดินได้ เขามั่นใจว่าต้องไม่มีผิดพลาดจากนั้นสั่งให้ฮวาลิงโปะสมุนไพรห้ามเลือดให้แมวดาวชาติก่อนมันคงไม่ได้ทำบุญเอาไว้ชาตินี้ถึงดวงซวยมาตกอยู่ในมือของนักบวชย้ายภูเขาไม่รู้เสียเลือดไปมากแค่ไหนถ้าคืนเจอจุดดังกล่าวช้ากว่านี้เลือดของแมวดาวคงไหลหมดตัว เจอกูเซาใช้มีดสั้นตัดเอ็นปีศาจที่หลังคอแมวดาวเพื่อไม่ให้มันบำเพ็ญตบะแล้วใช้วิธีพรางตาทำร้ายผู้คนอีกชั่วชีวิต หลังจากนี้ทำได้เพียงใช้ชีวิตไปตามกฎธรรมชาติจากนั้นโยนมันทิ้งไปทางหนึ่ง ไปซะอย่าพลาดท่าตกอยู่ในมือนักบวชย้ายภูเขาอีก แมวดาวตัวนั้นเหมือนได้รับนิรโทษกรรม พยายามสะกดกลั้นอาการเจ็บปวดจากการโดนตัดเส้นเอ็นและเสียเลือดรีบมุดหนีหายเข้าไปในหลืบเขาอย่างรวดเร็วไม่กล้าแม้แต่จะหันหัวกลับไป พวกโจรปั้นไม้ปั้นมือแยกย้ายกันตัดเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดช่องโจรหงกูเนียงไม่รู้ว่าช่องโจรลึกตื้นแค่ไหน เมื่อเห็นว่ามีแค่สิบกว่าคนก็เกรงว่าอาจจะขุดไม่ถึงวังใต้ดินง่ายๆจึงคิดจะส่งพี่น้องสองคนกลับไปเรียกกำลังเสริม เจ้ากูซาวคิดในใจว่าเธอคงไม่รู้ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้อาศัยคนจำนวนมากคงไม่มีชื่อวิชาย้ายภูเขาแล้วด้วยเหตุนี้จึงเอ่ยออกไป ไม่จำเป็นโปรดทิวขอทุกคนแค่นั่งพักผ่อนอยู่ด้านข้างก็พอรอดูวิชาย้ายภูเขาแยกเปลือกเถิด พูดจบก็โบกไม้โบกมือให้เหล่าหยางเหรินกับฮวาหลิงนำกรงเล็บเกราะกรงเล็บย้ายภูเขาออกมา พวกโจรได้ยินดังนั้นก็ชะงักคิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เห็นวิชาลึกลับของนักบวชย้ายภูเขาด้วยตาตัวเอง จากนั้นเห็นฮวาหลิงกับเหล่าหยางเหรินปลดตะกร้าที่ปิดคลุมด้วยผ้าบาติกลงจากหลัง ตะกร้านี้ดูหนักอึ้งราวกับบรรจุข้าวของมากมายฮวาหลิงหยิบแผ่นยาออกมาบดให้ละเอียดแล้วโปรยลงไปบนตะกร้าไม่รู้ว่าแผ่นยานั้นทำมาจากอะไรเธอสะบัดมือจู่ๆก็มีควันลอยฟุ้งขึ้นมาจากนั้นได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในตะกร้าส่งเสียงโคลงเคลงเหมือนแผ่นเหล็กที่หุ้มชุดเกราะกระทบกัน ทุกคนต่างคิดว่าเกราะกรงเล็บย้ายภูเขาน่าจะเป็นชุดเกราะพิเศษที่ทหารขุดในสมัยโบราณสวมใส่เวลาขุดดินหรือชุดเกราะที่ติดตั้งกรงเล็บหรือใบมีดเหล็กที่ใช้ขุดดิน คิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตเสียงในตะกร้าดังขึ้นเรื่อยๆจู่ๆมีก้อนอะไรบางอย่างสองลูกกลิ้งหลุนๆออกมาจากข้างในมันหมุนติ้วอยู่บนพื้นชั่วครู่หนึ่งก่อนยืดตัวออกกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีเกล็ดเต็มตัว สัตว์ประหลาดดังกล่าวมีลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานแต่มีเกล็ดทั้งตัว หัวแหลมยาวเหมือนกรวยขาทั้งสี่สั้นป้อมกรงเล็บแหลมคมมันส่ายหัวสะบัดหางยังดุดันพอขยับตัวคลานเกล็ดบนตัวก็ส่งเสียงดังเกรียวกราวเหมือนแผ่นเหล็กหุ้มเกราะกระทบกันนอกจากนี้ยังสวมห่วงทองแดงที่มีตัวอักษรแกะสลักว่าเซียหลิงหรือถ้ำสุสาน โจรปลดทิวเขาส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนจึงตกตะลึงพึงเพริดถอยหลังกรูดด้วยความตกใจมีเพียงมือเก๋าในวงการสองสามคนที่พอจะมีความรู้อยู่บ้างแค่เห็นก็จดจำได้ทันทีว่าเป็นตัวลิ่นหรือตัวนิ่ม แต่พอเห็นห่วงทองแดงที่ขึ้นสนิมแล้วก็รู้สึกว่ามันดูไม่เหมือนตัวลิ่นทั่วไป จากนั้นก็ฉุกคิดถึงสิ่งหนึ่งที่ขึ้นจึงอุทานออกไป หรือว่าจะเป็นฉวนซานเซียหลิงเจีย ฉวนซานเซียหลิงเจียตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็กดูเหมือนพวกมันจะนอนสงบอยู่ในตะกร้าตลอดเวลาและเพิ่งจะมารู้สึกตัวตื่นเอาตอนนี้ฟังเสียงขยับกรงเล็บของมันก็รู้ว่าแข็งแรงมากขนาดไหนพวกโจรส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจึงถอยหลังกรูดไปหลายก้าวเพราะกลัวมันทำร้าย เวลานี้ฮวาลิงกับเหยาหลางเหรินเดินเข้าไปดึงห่วงทองแดงบนตัวเซียหลิงแล้วกดมันไว้กับพื้น ขาทั้งสี่ข้างของเซียหลิงดิ้นรนปัดป่ายไม่ยอมหยุดแต่เนื่องจากห่วงทองแดงคล้องอยู่ตรงจุดตายของมัน ดังนั้นต่อให้มีเรี่ยวแรงมหาศาลแค่ไหนก็ดิ้นไม่หลุด เซียหลิงเป็นสัตว์หายากถึงแม้จะมีลักษณะคล้ายตัวลิ่นแต่ความจริงแล้วแตกต่างกัน เซียหลิงเจอภูเขาเป็นต้องขุดโดยเฉพาะพื้นดินบริเวณใกล้ๆสุสานที่มีไอหยินแน่นหนา เจ้ากูเซาสั่งให้วาเหลียงหยิบไม้ไผ่ออกมาหลายๆปล้องข้างในปล้องไม้ไผ่อัดแน่นไปด้วยมดแดงตัวใหญ่ ดูท่าแล้วคงมีน้ำหนักหลายจิน จากนั้นนำไปป้อนเสือหลิงสองตัวนั้นครึ่งหนึ่ง ก่อนลากพวกมันไปตรงจุดที่เลือดหยดแมวดาวแล้ววางเหยื่อล่อให้พวกมันเริ่มต้นขุดดิน มันขุดดินว่องไวจนมองคนมองดูรู้สึกตาลายมองไม่ทันอีกทั้งขุดดินแข็งได้อย่างง่ายดายเหมือนขุดเต้าหู้นิ่มๆเสือลิงสองตัวนี้ไม่ยอมแยกจากกันถ้าจับได้ตัวหนึ่งก็ไม่ต้องกลัวว่าอีกตัวจะออกนอกลู่นอกทางหรือหลบหนีไปกลางทางแค่ปล่อยสายโซ่สั้นๆเพื่อให้เจ้าตัวนั้นขุดขยายช่องโจรให้กว้างขึ้น ช่องโจรที่เกิดจากฝีมือเสือหลิงกว้างพอให้คนคลานมุดเข้าไปได้โพรงตั้งมุมขนานกับพื้นดินและเฉียงตัดตรงเข้าไป เจ้ากู้เศร้าฉวยโอกาสนี้ทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิกับพื้นพลางหลับตาพักผ่อน เมื่อเซเวลิงทั้งสองตัวเข้าไปถึงวังใต้ดิน บางทีอาจจะพบเจอกับอันตรายในสุสานโบราณ หูได้ยินเสียงดังสะท้อนกึกก้องกลับไปมาในภูเขา คิดว่าตาบอดเฉินคงกำลังสั่งให้ลูกน้องฝังระเบิดเปิดภูเขา แต่เจ้ากูเศร้าทราบดีว่าภูเขาพิงซานทั้งแข็งแกร่งและมีความหนาแน่นมาก การระเบิดสันเขาเข้ามาในภูเขาคงทำไม่สำเร็จภายในวันหรือสองวัน ถ้าเสือลิงสองตัวนี้ไม่เจออุปสรรคอะไร คิดว่าคงเข้าไปถึงที่ซ่อนของสุสานโบราณหลังท้องฟ้ามืด ไม่รู้ว่าไข่มุกและยาอายุวัฒนะในสุสานจะเป็นอย่างไร แต่ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วใจร้อนไปก็เท่านั้น คิดได้ดังนั้นก็ทรุดตัวนั่งรอดูสถานการณ์อย่างสงบ ปล่อยจิตใจให้ล่องลอยไปเหมือนนักบวชที่นั่งขัดสมาธิเข้าญาณ ผ่านไปสักพักเสือลิงสองตัวโดดลากออกมา โดยเหล่าหยางเหรินมุดกลับออกมาจากเขาช่องโจรเขารายงานเจ้ากู้เศร้า ทะลุถึงสุสานแล้ว มีลมมีน้ำ มีลมมีน้ำเป็นภาษาลับ ลมหมายถึงอากาศในสุสานถ่ายเทดี ไม่มีไอเย็นสะสม ป้อมปราการที่อยู่ด้านหน้าของภูเขาพิงซานแยกตัวเป็นเอกเทศ จึงถูกใช้เป็นกับดักสุสานปลอมโลงเปล่า ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีร่องรอยของแมลงพิษอยู่ในภูเขา ช่องโจรที่เสวยหลิงขุดตรงเข้าไปถึงอุโมงค์สุสานด้านหลังป้อมปราการพอดี ส่วนน้ำหมายถึงทรัพย์สมบัติ หรือเครื่องหมิง มีน้ำก็แปลว่ามีวังใต้ดินอยู่จริงนั่นเอง เจอกูซาวได้ยินดังนั้น ก็รีบผุดลุกขึ้น และสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวมุดเข้าช่องโจร ตัวเขาหยิบตะเกียงอันหนึ่งมาผูกไว้กับตัว สำรวจปืนเมาเซอร์เยอรมันสองกระบอก เมื่อเห็นว่าบรรจุกระสุนเต็มอัตราศึกก็หยิบผ้าแพรดำมาพันปิดใบหน้าจนเหลือแค่ดวงตาทั้งคู่เท่านั้น ส่วนคนอื่นๆก็รีบร้อนตะเตรียมตัว แกะบันไดตะขาบออกมาแบ่งกันสะพายติดตัวและรอคอยคำฟังคำสั่งอยู่ตรงหน้าช่องโจร หัวหน้าย้ายภูเขาเห็นทุกคนเตรียมตัวพร้อมก็ยกตะกร้าใส่ไก่นู่ชิงออกมา ไก่ตัวผู้ที่มีขนหลากสีและกรงเล็บสีทองตัวนั้นทำท่าเหมือนรับรู้ได้ถึงศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในสุสานโบราณ ทราบว่าวันนี้ต้องเจอศึกนองเลือดชนิดที่เองไม่ตายข้าก็ตายจึงเชิดหน้ากระพือปีกโกงคอขันอย่างฮึกเหิม เจอกูเซาลอบพยักหน้าอยู่ในใจ เขาพูดสั่งไก่ตัวนั้นต่อหน้าทุกคนโดยไม่สนว่ามันจะเข้าใจคำพูดมนุษย์หรือไม่ ในเมื่อช่วยชีวิตไก่นู่ชิงมาจากคมมีดของชาวบ้านในหมู่บ้านจินเฟิงแล้ว ถ้ามีความสามารถอะไรในวันนี้ เวลานี้จงสำแดงออกมาให้หมด อย่าให้เสียชื่อเสียงของไก่ทองนู่ชิง อย่าให้ทำให้นักบวชย้ายภูเขาต้องผิดหวังที่ช่วยชีวิตเอาไว้ โจรปลดทิวเขาสิบกว่าคนรู้ว่าไก่นูฉิงตัวนี้สามารถกำจัดแมลงพิษตะขาบอีกทั้งเคยเห็นตะขาบหกปีกที่บินฝ่าเมฆหมอกในเหวลึกขึ้นมาด้วยตาตัวเองทราบดีว่าปืนธรรมดาทั่วไปด้านทานมันไม่ไหว ในใจคิดว่าถ้าไก่ตัวนี้สามารถทำได้สำเร็จต่อไปจะเรียกมันว่าท่านไก่ เจ้ากูเซาเลือกคนออกมาสี่คนสองคนนั้นให้ขึ้นไปรายงานตาบอดเฉินบนภูเขาผิงซานฟังจากเสียงระเบิดตูมตามไม่ขาดสายคิดว่าทหารช่างที่อยู่ข้างบนคงยังไม่เจออะไรในเมื่อขุดช่องโจรที่ใต้ภูเขาได้แล้วก็ให้ไปเชิญตาบอดเฉินพาคนบุกตามมาสมทบ อีกสองคนนี้เฝ้าอยู่ตรงหน้าช่องโจรเพื่อรับหน้าที่ติดต่อสื่อสารส่วนคนที่เหลือติดตามเจ้ากูเศร้าเข้าไปสำรวจในสุสาน พอสั่งการเสร็จแล้วก็พาทุกคนมุดเข้าไปในช่องโจรพวกโจรพกตะปูเหล็กติดตัวมาด้วยไม่น้อยเมื่อเดินไประยะหนึ่งก็ตอกตะปูบนผนังช่องโจรสองดอก ตะปูยาวสองดอกเกี่ยวพันกัน จากนั้นเอาคมกระดาษที่จะทำอย่างง่ายๆแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์บอกทางและให้แสงสว่าง พวกเขาทำเช่นนี้ไปตลอดทางเสือหลิงทั้งสองตัวขุดช่องโจรสายนี้เป็นช่องกว้างและปรับหน้าดินเรียบเสมอ คนมุดเข้ามาโดยไม่ต้องคุกเข่าแค่โค้งเอวงอตัวก็เดินเข้าไปได้ความยาวของช่องโจรสั้นกว่าที่เจอกูเศร้าคำนวณแต่ก็ยาวหลายร้อยก้าวทีเดียว สมุนโจรมุดเข้าไปอย่างระมัดระวัง เนิ่นนานก็จะถึงปลายทางพอมุดออกจากช่องโจรก็เจอเส้นทางลาดเอียงสายหนึ่ง แผ่นหินที่ปูทับด้านบนถูกกระเทาะออกไปเมื่อชูคบเพลิงกวาดสายตามองไปรอบๆก็พบว่าบริเวณที่ต่ำกว่ามีหินก้อนยักษ์อุดปิดตายจนไม่เหลือช่องว่างแม้แต่น้อยพอเดินขึ้นเนินไป บริเวณที่สูงกว่ามีหลังคาโค้งขนาดใหญ่ มีตะขาบสองตัวเลื้อยออกมาจากรอยแยกของผนังหินนานๆทีสิ่งมีชีวิตล้วนมีก่อเกิดพิฆาตเจ้าสิ่งนี้กับไก่นู่เชิงก็เหมือนน้ำกับไฟเมื่อเจอหน้ากันเป็นต้องถอยหนี เดิมทีแมลงพิษสัตว์พิษในภูเขาจะพ่นหมอกพิษออกมาในสถานที่มืดครึ้มและเวลากลางคืน แต่พอไก่นู่ชิงโกงคอขันแมลงพิษพวกนั้นก็ไม่กล้าพ่นหมอกพิษและรีบเลื้อยหนีเข้าไปตามร่องหลืบเขาอย่างไม่คิดชีวิต เพื่อให้อยู่ห่างจากศัตรูคู่พิฆาตไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อเดินตรงไปสุดปลายทางลอดหินคานที่แกะสลักเป็นรูปมังกรก็เห็นภาพตรงหน้ามีแสงไฟสว่างไสวจนในตาพร่าลายตำหนักใหญ่ที่มีหลังคาซ้อนสองชั้นตั้งตระหง่านอยู่กลางถ้ำภูเขา ซึ่งก่อสร้างโบราณหลังนี้สูงใหญ่โอโถงชายคาโค้งงอนตอนปลายภาพสลักตกแต่งใต้ชายคาทั้งงดงามและเคร่งครึม ตัวตำหนักทั้งในและนอกเปิดไฟสว่างไสว กระเบื้องเคลือบมุงหลังคาสะท้อนรับแสงไฟจับงามตา สถานที่แห่งนี้คือวังเซียนที่จักรพรรดิและเชื้อพระวงศ์เอาไว้ใช้เก็บรักษายาอายุวัฒนะ เริ่มต้นสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคฉินฮั่น ทุกหนแห่งล้วนมีบรรยากาศคล้ายวังหลวงข้างในโคมไฟแก้วบรรจุเทียนพันปีหมื่นปีอันล้ำค่า ถึงแม้แสงเทียนจะดูลิบหรี่แต่เผาไหม้นานนับพันปีไม่มีวันดับ หลังจากเวลาผ่านไปหลายร้อยปีเทียนส่วนใหญ่ยังคงสว่างไสวดังเดิม โดยเฉพาะแปดโคมวิเศษที่สะท้อนแสงเทียนเป็นประกายสวยงาม ฮวาหลิงออกมาความถ้วยไม่ถึงครึ่งปียังไม่เคยพบเห็นอะไรมากมาย แค่รู้สึกว่ามีไอปีศาจปกคลุมตรงส่วนลึกของตำหนัก ซึ่งเอาตัวสั่นเทาไม่ได้คว้าแขนเจ้ากู้เศร้าแล้วหลบไปซุกด้านหลังเขา ศิษย์พี่สถานที่แปลกๆข้างหน้านั่นดูเหมือนอารามพรตที่หลอมยาอายุวัฒนะ แต่ทำไมถึงได้กลายเป็นสุสานซ่อนศพเล่า เมื่อฮาวาลิงเอ่ยถามออกมาเจ้ากู้เซาก็ตอบกลับ กินยาหวังเป็นเซียน มันก็แค่ฝันกลางวันของพวกจักรพรรดินั่นแหละ ต่อมาขุนเขาแม่น้ำถล่มทลายวังเซียนตำหนักทองแห่งนี้ จึงถูกทหารหยวนใช้เป็นสุสานแทน ข้าจะเข้าไปดูหน้าราชาศพเซียงซี ดูซิว่าไม่มีสามเสียนหกกร หรือว่าสวมเกราะทั้งตัว